ครับสวัสดีครับนะพบกันอีกรอบหนึ่งนะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของออกซิเจนเซนเซอร์นะออกซิเจนเซนเซอร์เป็นแบบ4สายหรือ4ขั้วนะ ออกซิเจนเซนเซอร์แบบ4ขั้วเนี่ยมันก็จะมี ขั้วของขดลวดความร้อนก็คือบวก B กับ HT HT ก็ฮีเตอร์นะ บวก B ก็ไฟแบตเตอรี่ บวก B เนี่ยเอาไฟ 12 โวลต์มาจากแบตเตอรี่ HT ไปลงกาวที่กล่อง ECU ที่ขั้ว HT นะ อีก2ขั้วหนึ่งก็คือ OX บวกกับ OX ลบ OX บวกนะก็คือขั้วบวกของออกซิเจนเซนเซอร์ต่อเข้ากล่อง ECU ที่ขั้ว OX บวก OX ลบก็ต่อลงกาวเพราะฉะนั้นตัวนี้ อย่างที่บนบอร์ดนะครับบนบอร์ดก็จะเป็น ออกซิเจนเซนเซอร์แบบ4ขั้วนะทีนี้เราจะมาดูว่า มันทำงานยังไงนะมันทำงานยังไงออกซิเจนเซนเซอร์เนี่ยทำมาจากสารไซโคเนียมไดออกไซด์ นะครับถ้าตัวสารไซโคเนียมไดออกไซด์สัมผัสกับออกซิเจนแล้วเนี่ย มันจะผลิตเป็นไฟฟ้าออกมา ออกซิเจนมันมาจากไหนก็เข้าไปตรงกรองอากาศใช่ไหมตรงกรองอากาศรถยนต์นะ เข้าไปปุ๊บออกซิเจนเอาไปทำไมก็เอาไปช่วยในการเผาไหม้การเผาไหม้จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมี1ออกซิเจนมีน้ำมันเชื้อเพลิงมีไฟ พอมันเผาไหม้ปุ๊บ นะออกซิเจนจะออกส่วนที่ไม่ได้เผาไหม้มันจะไหลออกไปที่ท่อไอเสียถูกต้องไหม ไปสัมผัสกับไอตัวเซ็นเซอร์ออกซิเจนแล้วก็ผลิตเป็นไฟออกมา ไฟที่มันผลิตออกมาเนี่ยอยู่ประมาณ100 มิลลิโวลต์ไปถึง900 มิลลิโวลต์ นะ900 มิลลิโวลต์เนี่ยคือหนาสุดแล้วนะเผาไหม้สมบูรณ์จะอยู่ที่ 15 ต่อ 1 หรือ 14 7 ต่อ 1 นะ ถ้าวัดมิลลิโวลต์ก็อยู่ที่ประมาณ500 มิลลิโวลต์ ทีนี้ถ้าออกซิเจนออกมามากนะ ที่ท่อไอเสียนะออกซิเจนออกมามากก็หมายความว่ามันมีเชื้อเพลิงเป็นไงครับ มีเชื้อเพลิงน้อยถูกต้องไหม นะมันก็เอาออกซิเจนไปช่วยในการเผาไหม้ได้น้อยเพราะฉะนั้นมันก็หลุดออกมาที่ ท่อไอเสียมากเพราะฉะนั้นออกซิเจนออกมาที่ท่อไอเสียมากก็คือส่วนผสมบาง นะ ออกซิเจนออกมาที่ท่อไอเสียน้อย ก็คือส่วนผสมหนา แต่กล่อง ECU มันจะรู้ได้ยังไงมันรู้เรื่องของโวลต์นะเดี๋ยวจะพาไปดูโวลต์นะครับจะพาไปดูโวลต์ นะครับ โวลต์ที่ผลิตนะสูงสุดก็คือ900 มิลลิโวลต์นะครับ นะ ส่วนผสมเผาไหม้สมบูรณ์ก็อยู่ประมาณ500 มิลลิโวลต์นะครับ ส่วนผสมบางก็100 มิลลิโวลต์นะ เผาไหม้สมบูรณ์อยู่ที่15 ต่อ 1ต่ำกว่า15มาก็คือส่วนผสมหนาสูงกว่า15ขึ้นไปส่วนผสมบาง เพราะฉะนั้นที่ขั้ว OX บวกเขาจะรู้ นะที่กล่อง ECU รู้ว่าส่วนผสมหนาส่วนผสมบางก็คือดูที่มิลลิโวลต์ใช่ไหมครับ นะ อยู่ที่มิลลิโวลต์นะตั้งแต่ 600 700 800 900 มิลลิโวลต์นะก็คือส่วนผสมหนาแล้วเคลียร์นะ แล้วจะเช็คได้ยังไงว่าออกซิเจนมันเสียคุณเอามัลติมิเตอร์จับนะ เช็คค่าได้นะครับค่าโวลต์ที่ OX บวกเขาบอกว่า15 วินาทีนะ เข็มมิเตอร์ของคุณหรือตัวเลขดิจิตอลจะต้องเคลื่อนที่ขึ้นประมาณ 6-8 ครั้ง ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าสมมติว่ามันจับอยู่ขาขึ้นตรงนี้500นะครับมันก็ไป600 700 800 900ไปถึง900มันก็ตีลง900ก็มา800 700 600 500มานะถึง100ก็ตีขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่มันเคลื่อนที่ขึ้นลงตรงนี้แหละนะเขาบอกว่าให้จับประมาณ15วินาทีมันจะเคลื่อนที่ไปประมาณ 6-8 ครั้ง นะเคลื่อนที่ขึ้นไปประมาณ 6-8 ครั้งอันนี้ก็คือเป็นรูปลักษณ์ของหลักการทำงานของพวกวงจรออกซิเจนเซ็นเซอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆเอาไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ